ไม่ได้มา2 เดือน หญ้ายาวขนาดนี้เลยจะทำยังไงดีโอ้ย สวัสดีครับ KCTV คนทุนน้อยทำเกษตรครับ วิดีโอนี้ครับนี่ผมมา ตัดหญ้าครับ เพราะว่าต้องมาตัดแล้วล่ะครับเพราะว่าผมนาเนี่ยไอ้สวนเนี่ยผมไม่ได้มาประมาณ2 เดือนแล้วครับทำให้หญ้ามันยาวประมาณนี้ครับนี่หญ้ายาวมากครับนี่ดูนะครับเนี่ยหญ้าแทบจะท่วมต้นกล้วยเลยนะครับนี่หญ้าเต็มไปหมดเลยแล้วหญ้าสูงด้วยนะครับ โอ้ยแทบจะเป็นป่ากล้วยร้างเลยทีเดียว ที่ผมไม่ได้มานะครับก็เนื่องจากว่า ผมไปเปลี่ยนงานใหม่ครับแล้วก็ต้องปรับตัวอย่างมากเลย ปรับตัวกับหลายๆอย่างมากครับก็เลยไม่ได้มาสวน แต่ประเด็นวันนี้ผมไม่ได้พามาดูสวนครับผมพามาดูสิ่งที่ผมเจอวันนี้ พอผม วันนี้ผมมาสวนใช่ไหมครับแล้วผมมาตัดหญ้า พอมาตัดหญ้าก็เจอครับ เจอ ก็เลยอย่าทำวิดีโอนี้ขึ้นมาก็คือเรื่องของใบตัดหญ้านี่ครับนี่ ใบตัดหญ้าที่ผมเปลี่ยนมาเนี่ย ลักษณะของการหมุนของมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ หมุนอย่างนี้ ทีนี้ผมลองใช้ ใบ3ใบปรากฏว่า มันตัดดีครับหญ้าไม่พันกัน แต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับนี่ รุ่นอย่างเงี้ย มี2ใบ ถ้าเราตัดไปใช่ไหมครับตัดไปเนี่ยไอ้หญ้าตัวเนี้ยนะครับนี่ หญ้านี่มันจะมาพันตรงเนี้ย พัน ตรงนี้วู้วู้วู้นี่ เครื่องไม่หมุนเลยนะครับทำให้ต้องเร่งเครื่องขึ้นก็เปลืองน้ำมันไปอีก เนี่ยครับถ้าเป็น2ใบหรือว่าถ้าเป็นแบบยาวๆอะครับถ้าเป็นแบบเป็นแผ่นเดียวอะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับตอนนี้หญ้าพวกเนี้ย มันยาวใช่ไหมครับมันก็จะพันมันก็จะหมุนติดเหมือนกันนะครับมันต้องเร่งเครื่องแรงๆครับเนี่ย แต่ถ้าเป็นแบบ3ใบที่ผมเจอนะครับวันนี้ที่ผมมาตัดวันนี้ คือถ้าเป็นแบบ3ใบเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดหรือถ้าเป็นอีกแบบนี้ครับนี่ แบบที่มันมีฟันเยอะๆอย่างเงี้ย แบบนี้ก็ดีครับหญ้าไม่ติด มันและถ้าเราต้องการให้หญ้าไม่กระจุยกระจายครับเป็นต้นดีๆนะเป็นต้นหญ้าขึ้นมาแล้วก็หญ้าขาดีๆใช่ไหมครับ ก็ ใช้แบบนี้เลยครับนี่ ที่ผมซื้อมาตัด ถ้าเรามันตัดไป หญ้ามันก็หมุนไปเนาะ มันก็จะตัดหญ้าแบบ ต้นหญ้าก็จะอยู่นิ่งๆเลยเนี่ยสมมุติเป็นต้นหญ้าใช่ไหมครับ ตัดปื๊ดไปเนี่ยหญ้ามันจะอยู่นิ่งๆแล้วก็ล้มลงอย่างนี้เลยไม่พันกัน วุ่นวายไม่พันกันแบบสนุสญะนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้ พันกันแน่นอนครับนี่แล้วก็ติดด้วย แล้วก็หญ้าก็มาติดด้วยนะครับอันนี้คือประเด็นในวันนี้ที่ผมจะมาพูดถึงลักษณะของใบมีดที่ใบมีดตัดหญ้าที่ผมเจออยู่ที่ผมตัดแล้วผมเจอวันนี้นะครับ ก็เลยอยากจะมาบอกเฉยๆครับ ครับ สำหรับวิดีโอนี้ครับก็มี แค่นี้ครับที่อยากจะมาบอก ถ้าอยากให้ หญ้าเป็นต้นดีๆ เป็นต้นล้มแบบดีๆลงมาอย่างเงี้ยไม่พันกันก็ใช้แบบที่มีฟันเยอะๆนะครับ แต่ถ้าเป็นอยากให้มัน กระจุยกระจาย ก็ต้อง2ใบประมาณนี้หรือก็เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับ มันก็จะ แบบนั้นก็จะกระจุยกระจายเลยแล้วหญ้าก็จะพันด้วยนะครับมันต้องเร่งเครื่องแรงๆหญ้าถึงจะไม่พันนะครับ ส่วนไอ้ตัว3ใบนี้ผมว่ามันเหมาะกับผมอ่ะมันเหมาะกับสวนผมมากเลย ที่ผมใช้อยู่นี่นะครับ วิดีโอนี้ครับแค่นี้ก่อนจริงๆครับ <laughs> ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ KCTV คนทุนน้อยทำเกษตรครับ